ที่เขา ระหว่างทางที่เขาทำมานะคะสมมติว่า4 เดือน สิ่งแรกค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นละ ค่าจ้างค่าปุ๋ยค่ายาค่าแรง ถึงช่วงเวลา5 เดือนคุณเอาผลผลิตเนี่ยขาย ในวันที่เราขายน่ะปรากฏว่าผลผลิตตกต่ำมาก ไม่ขายก็ไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วผลผลิตที่ตกเกรด ลูกผลไม่สวยผิวไม่สวยต่างๆคุณก็ทิ้งไป อันนี้คือคนทำเกษตรยุคเก่า ทำแล้วรอขายผลผลิต แต่นะยุคของพี่อ้อยทำเกษตรใช่ไหมคะ เราได้เรียนรู้เรื่องของการทำเกษตรมา เรารู้ว่าทำเกษตรอย่างไรถึงประสบความสำเร็จ เราจะต้องออกมาแปรรูปค่ะ การแปรรูปคือการสร้างมูลค่าของผลิตภัณฑ์ ในวันนี้ส่วนของพี่อ้อยมีมันเบอรี่ มีฝรั่งไส้แดงมันเบอรี่เราแปรรูปเป็นไวน์เป็นแยมเป็นน้ำฝรั่ง ฝรั่งไส้แดงของเรา ฝรั่งอบแห้งน้ำฝรั่งแม้แต่ไวน์โรเซ่ที่เราทำไวน์ฝรั่ง นะคะแล้วก็กล้วยต้องเป็นพันธุ์พิเศษต้องเป็นพันธุ์มะลิอ่อนเราทำกล้วยตากให้กับทาง OEM ในวันนี้กล้วยที่มันลูกเล็กๆผิวไม่สวยบ้างอะไรบ้างเราจะบอกชาวบ้านว่าพี่ไม่ขอรับนะไม่ได้นะคะเพราะว่าเราคือการผลักดันให้กับชุมชน ให้ชุมชนน่ะ สร้างอาชีพมีรายได้จากผลผลิตของเขา เราจะต้องหาทางทุกวิถีทางในการที่จะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะจนมาเป็นไวน์กล้วยนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราคิดแนวคิดของเรานะคะ เพราะฉะนั้นในยุคของพี่อ้อยเนี่ยก็คือการทำเกษตร ทำแล้ว ออกมาแปรรูป ออกมาสร้างแบรนด์ต่างๆแบรนด์ที่อ้อยสร้างเยอะแยะมากมายนะคะและคุณจะต้องทำตลาดเองด้วย ตลาดในยุคนี้ทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ modern trade ต่างๆเยอะแยะนะคะ จะเห็นว่าถ้า เราเป็นเกษตรแบบเดิมๆน่ะไม่มีทางหรอกแล้วทำไมทุกคนสงสัยไหมคะว่า ประเทศไทยเราเนี่ยพื้นที่เหนือใต้ตะวันตกตะวันออกทุกภาคเราถึงแม้เราจะเด่นเรื่องการท่องเที่ยวแต่มันมีแค่ไม่กี่จังหวัดเอง และถ้าคนไทยอ่ะ ยังคิดไม่ออกว่าการทำเกษตรมันเป็นเรื่องที่สำคัญ ประเทศไทยก็จะอยู่แบบนี้ค่ะให้แนวคิดที่สำคัญเลยว่าเกษตรวันนี้ของพี่คือเกษตรอีกเกณฑ์หนึ่งใช่ไหมคะ ของพี่คือเกษตร ทำเกษตรแปรรูปสร้างแบรนด์ แล้วก็ หาตลาดเองทุกอย่างแต่วัยของน้องเนี่ย เป็นวัยที่พี่อ้อยบอกได้เลยนะคะ เป็นโอกาสสำคัญมากในเรื่องของการผลักดันเกษตรเพราะวันนี้เรามีเทคโนโลยีมีนวัตกรรมต่างๆการเกษตรอย่างนี้คุณทำเกษตร smart farmer เห็นไหมคะเขาใช้แม้แต่การให้ปุ๋ยให้ยาให้น้ำอะไรต่างๆเขาใช้ เทคโนโลยีหมดเลยการให้น้ำแบบการ ใช้โดรนการใช้โทรศัพท์ในการเปิดปิดน้ำการนู่นนี่นั่นคุณใช้เทคโนโลยีหมดเลย การแปรรูปก็สำคัญคุณอยากได้สูตรอันนี้อันนี้คุณแค่ใช้ AI มาช่วยเห็นไหมคะว่าเทคโนโลยีมันล้ำมากตอนนี้คุณอยากขายคุณสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาสิคุณสร้างนู่นสร้างนี่คือโอกาสของคนรุ่นใหม่ที่จะทำเกษตรอันนี้พี่อ้อยบอกจากใจจริงๆเลยนะคะเพราะพี่อ้อยได้ผ่านกระบวนการตรงนี้มาเยอะและได้เห็นว่า คืออะไรคือช่องทางของคนทำเกษตรยุคใหม่ ในปัจจุบันนี้นะคะ และ อาชีพเกษตรเป็นอาชีพที่เราไปง่ายที่สุด เพราะอะไร เราคลุกคลีกับ การทำเกษตรมาปู่ย่าตายายหรือแม้แต่บ้านของเราน่ะเราคลุกคลีเราได้เห็น และเป็นอาชีพที่จะไปง่ายที่สุดในการที่คุณจะเป็นนักธุรกิจเกษตรตอนนี้ เห็นไหมคะมีตัวอย่างหลายๆคนตอนนี้ที่จบออกมาทำงานน่ะ คุณไม่จำเป็นนะคะไม่ใช่ว่าอาชีพอื่นไม่ดีนะคะแต่คุณลองหันมาดูอาชีพอันนี้